กับนิทานในท้องเรื่อง เชลยอารมณ์พี่น้อง คนรอพี่มา จะหาทาง แวะไป ขอเสียงคนหนีผัวมาเมืองหมอลำได้แล้ว ให้ เห็นใจ คนที่เมีย ผู้จอบลอยสิลงบาง รอมานานเด้อน้อง เมียเผลอเจอกันไหมครับเอ ถึงว่าเป็นเมียใหญ่พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย ดักกันเด้น้อง คนงามเอ๋ เห็นใจคนมีเมียเปรียบมันอาจวันจะแบ่งปันเวลาไม่อาสมัยแต่ก็รู้ว่าพี่รักเขาเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเธอภรรยาไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักษาอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าบังเอิญตาไม่คอยหัวใจคอยขอเวลากี่วันทำน้องยังเอาเคยและเจ้าคงจะสองคนอย่างกับมาแต่โลดบ่มีรอยร้าวพี่ยอมเสียสาวให้ไม่แคร์ใคร ไม่รู้อยู่แก่ใจว่าที่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแทนชื่นชมแล้วคนรักไม่จางบางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียก่อนลูก ลึกซึ้งด้วยความรัก รักราบูแล้วก็ยังห่วงเธอ บางเพื่อนละเพ้อไปในเราบางเพื่อนละเพ้อไปในเราละเพ้อเอ็ดซึ่งกับเมียไอ้ห้องเราก็อยากหัวใจเศร้ากินตัวเขาทำอย่างขึ้นมาได้บ่มีได้ วันใดละถ้าโอกาสดี ที่จะดีไปทันใด จะไปขอชอบน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอยากกลัว ไม่ว่าชั่วกว่าฉันเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานอยากคบก ตาวันอย่าน้อยใจ เห็นแต่ไหนช่วงเด็กที่อายเห็นแต่ไหนช่วงเด็กที่อายบ่มักมาปะปล่อยเด้อเด้อผู้หน่อยเห็นใจอายเด้อพี่ก็รอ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 พี่ก็รอจะยอมลอยโลกตา คิดถึง ตาหวาน ถูกแรงเศร้าเอ อาชีวิตสนุกสนานกันต่อกับบทเพลงประกวดพระเอกหนุ่มเสียงกาลเร่เอกวีรศักดิ์พร้อมกับของกิริชัยครับ
รออีกคนทางไม่เคียงขวางเส้นทางคนดี เกิดชาตินี้คุณพี่ ไม่มีพอ ที่รักจ๋า อย่าร้องไห้เถิดน้องหากมีเศรษฐีมาขอ แต่งเถิดน้องไม่ต้องรอพี่ชาย
ได้แต่งกับคนรวยรวย คนสวยคงไม่ขัดสน กับคนจนจน หน้ามนอาทนไม่ไหว ถึงจะรักเธอเท่าฟ้า บูชารักน้องเพียงใด แต่ต้องยอมทำใจความสุขสดใสชั่วกาลนาน
น้องจ๋าอย่าทำอดีตอย่าลืมบางทีถือว่าเป็นฝัน พี่กับพี่ตายไป พูดคำไว้ไม่คู่ควรกัน รมลิขิตกีดกันสั่งให้ตะวันคู่ควรคนรวย
ใส่คือไอ้จะขอไปตะวันใส่คือไอ้จะขอไปตะวันเด้อทางกูเบียดก็เป็นได้แค่น้องพ่อแม่น้องก็หวังเรื่องศักดิ์ศรีมาแต่แฟนคนดีก็ดีใจด้วยคนสวยหลายอะไรนะพี่คนสวยหลายอะไรนะพี่ถือว่าได้ชาติคนพี่มาหลายน้องฮักไอ้หูอยู่คือกันขอให้ความสัมพันธ์กันกันต่ออย่ารอไอ้เลยคนดีนะทางคนนี้เรามีน้องกัน
อย่าให้เขารู้ว่าทันจนเธอสักวันอยากมีน้ำตาต้องทำหน้าที่เจ้าสาวเพื่อจะมองเขาสู่ที่เรื่องลา ปีน้ำตายอมตัดปัญหาให้มากมา
นางลืมไปบ่เสียใจดอกคุณนางลืมไปบ่เสียใจดอกคุณในแฟนผู้เดียวแต่เที่ยวสายผู้ห้องขอให้น้องของพี่มีหลักเลยไม่มีคนหักหักมีดีใจไปสนาพัญญาของเพิ่นไปสนาบุพัญญาของเพิ่นอยู่สูงอย่าเดินอยู่สูงอย่าเดินจะเหลือเปิดเลยดอกขอให้น้องของพี่สดใสขอหลีกทางเธอไปอย่าหวังใจน้ำอาย
อย่าห่วงใย นอนน้ำอายนอนน้ำอาย
พระเอกหนุ่มในแววตาแผนเพชรสุริยาครับพี่น้องครับ
ทำแล้วน้องกาคิดกลับหลัง พี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียว แฟนเอ้ยจะไปทิ้งข้าเพียงเกี่ยวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่เหี่ยวบางโอ้เอ้ยแล้วใครจะลาก็ฟังที่คอยน้องมาตั้งตาตั้งนานตะวันลับลงไปยังเหลือคำวันคน เดียว เลี้ยวหาน้องไปตามเมียป้องต้องเจ้าทางบานเสียแต่หน้าเจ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 ้าดังคนยืนอยู่ต้นไม้ลมจับป่าเงาหน้าสุดท้ายเป็นเสือเนื้อแต่เราเดินคนเคยอยู่ผ่านมานั่งนึกโมตาตั้งนั่งคอย คอยฉันคอยที่เราเงาใจเจ้าจากไปเหลือแต่ความฝัน เกี่ยวเข้าคอยไปอยู่เป็นคู่ทุกวันจะให้เธอลืมคำมันจากกันเหมือนใจทาง เดี เป็นคุณค่าบ่นอชาวนาแฟนเจ้ามาอยู่หรือว่ามีคนสู่ลืมน้องมองในทางคือทอดแม่ดอกกระถินที่เคยดมกลิ่นอุทัยของนางเดือนกลับกลายเป็นปีแสงทวีคิดถึงเอวบาง เกี่ยวข้าวไฟน้องนาง ต้นต่อฟางเขียวจนกลับแดงนึกแรงให้พี่ตรอมตรมนอนคืนใจท่วมเหมือนดังคนน้อย คงเกี่ยวยาไปนานขอทำงานเพื่อลาลอยลอย ไม่เห็นใจคนคอยก็มาไม่ถอยนักเอ้ยอยู่ไหน ใจน้องเงาเขาไม่คนเขามาบอกฟังอยู่อายมานั่นเป็นห่วงเลยนั่นนึกไปเจ้าเขาไว้เฝ้ามันคนเดียวหัวใจเจ้าห่วงน้ำหาน้องสายตามองห่วงเขาแต่ใจเฮามันหอนเบื่อเบื่อเจ้าปากเนื้อไหลอาบย้อยเจ้าอ้อยกวางนางเป็นหมุนโลกขาดคุณหมุนแล้วบ่ตายหาคุณหลายๆได้ยินบ่ได้ยินบ่ เออ
เอาหมดสิ้นแล้วครับพี่น้องแฟนๆครับศิลปินพระเอกหนุ่มเสียงพิเศษน้องเทศสี
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกตี ส่งกระใสเกินเขินมาสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิดแม่นเจ้าสิมีลูกตีก็บ่ได้คิดถ้าบุญได้ใด โส ส่งองค์เอวเบยอลังงานสา พักอีหลี สนองวาสนาของไอ้แน่นะได้ไหมคนดีสิมีบุญบ่นอสานี้สิได้บายสี สู่ควัน ดำนา พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยนะคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้ หรอกนะคนดี ขอบคุณนะครับผมพระเอกแบมปฐมบันเทิงศิลป์น้ำเด้อ
ขอบคุณนะครับผมพระเอกหนุ่มนะครับแบบธนวัฒน์นะครับพร้อมกับผู้จัดการด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์พร้อมครับผม ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสองสงเคราะห์พี่หน่อยนะพี่เสียว่าเอาบุญ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยนะพี่เสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้หรอกนะคนดียุติการเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมีย นะแม่ยอดยายี
หลวงคำนี้ปิดเหียชื่นขึ้นน้ำลายเหือกบักใหญ่ ชัยชนะอยู่ข้างหน้าพอผ่านฟ้าเบือดมองทาง โลกปวดหลงคำพามา ตัณหายางเข้ามากวน จุดชนวนลาคะบามีไฟ มาสุมทอนี้ เมียแค่นอนเคียงไกลบ่สนใจบ่เอื้ออา ใจเป็นห่วงที่ดาสาวมานี่แก้วลูกเจ้าฟ้าบ่มีมือ ว่าสิลืม เอ้ ผู้ฟัง เอ่ย ข้าละมันนอกผมมีสื่อหลวงคำนี้ หน้าตาดีแต่ใจคนว่าสื่อต้องคือคำบา มีพอนั่นคือโหราศาสตร์ครับคุณ ส่วนแม่นั่นคือคุณท้าวรัศมี ในหัวใจตอนนี้ไม่ได้กินน้ำบัวพัน เมียของหลวงคำนี้ที่กำลังตั้งท้อง ในสมองตอนนี้วางแผนการเมียใหม่ มานี่แก้วลูกเจ้าฟ้า ธิดาคอยกระทรงเสริมมีน้องเอ้ย
หลวงคำมีเอ้ยเท่าหลวงความสัวพวกเขาสูง เฮ็ดอีหยังก็สำเร็จอยากได้หยังก็สมได้ พอบ่คิดได้ว่าพระองค์เนื้อหัวจักรราชนางโงอีองค์มเหสีญาตินางโงสิกล้ายอมมอบลูกสาวให้กับลูกชายของพ่อจังไหนกันล่ะลูก เออนี่เขาต้องแสดงความสำเร็จแล้วก็สลองความยินดีแม่นบ่ลูก
เออแห้งกูได้เฮียมา ยี่สิบบาท แต่ค่าปลาหมึกอยู่เด้อ พอเอ้ย ก่อนที่จะเฉลิมฉลองหากมาทางนี้สักก่อนกับพอ ผมว่า องค์เหนือหัวนี่มันโง่เหลือเกิน ต่อจากนี้เมืองบุรีรัมย์ของเราในอนาคต อาจจะมีกษัตริย์องค์ใหม่ ซื้อมาหลวงเขามีกำเนิดไม่ได้เป็นบ่พอ
มันแน่นอนสามแสนเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วลูก
สามแสนเปอร์เซ็นต์
นี่ท่านโหนท่านหลวงเอ้ย ในความดีใจมันก็ดีใจอยู่ดอกแต่ว่าแหนมไปเบิ่งทางซ้ายมันส่งขี้หนูและขันตาหมูเขาพากันดีใจแตกอยู่ตึมตึมเป็นหยัง สูคือบ่พากันดีใจน้ำหมูหรือว่าญาติสูมันเสียกันไฟใดบ่ทราบล่ะฮะ
พวกปากนะนี่บักอามาตย์
อยากก็เสียเว้ย
บักอามาตย์ลีโอ บักอามาตย์ซาดชัวหน้าหมา
มึงก็สลับกันล่ะ
ขี้ข้าเขา
มึงก็ขี้ขา
พวกปากไปคือนั่น เฮ้ย รวมคำนี้กันคือกัน รวมคำนี้กันเศร้าขี้ตัวมันเป็นกัน บาปไม่กินบันมึงตาย
มันขี้สั่งสุดตา
แล้วลกหลวงท่ากันแดนเรื่องหมู หากเล่านี่บ่หักและบ่วักดีกับตัวเอาคำบ่เตือนหมดดอกหลวงคำนี้
เวลาท่านหลวง
ออกมันไป
ถ้าเรื่องนี้คุณเท่าบัวสีกับบัวผันหู ท่านเสียจังใด สมองก็มี
มันบ่มี
คิดแม่งมันดีๆนะท่านหลวงนะ
พวกปากเลย
ไปสุไปเลย
ป้าที่โถสูงจะถือเต้าดื้อว่าจาก
พูดเองสู้
วันนี้ให้สอนเจ้าให้นั่นละบาป เพ่งดาบกูสอนให้สูงยื้อได้อยู่มาบอก ปากถึงยังกระดอกฝ่ามือเราหันจะปัดพ่อ ถ้าว่าเห็นดีเห็นงามมันหรอ ใส่หัวจะฟาดของกูไปเลย กูยังรู้กันหรอวะ ถ้าหากพวกมึง มึงมึงมึง พอมีบารมีของกู บารมีพ่อของของกูก็น่าหัวเสียแล้วก็ พวกมึงจะลอยหน้าลอยตารู้ได้ถึงมือหรือวะฮะ กินบนเรือน ยังขี่รถบนหลังคาเลย
เมียบอกผัวหลายครั้งแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาด่ากันอยู่ต่อหน้าเมีย ผัวนี่ก็ว่ารู้เรื่องอีกไหมตอนหนาลูกหนาเมียก็มาหาด่าคนตอนหนาเมียโอ๊ะรับบ่ได้
เอาลูกออกมารอกูแล้วบ่ะ นี่พูดไอ้เป็นผัวมึงมาสาบแล้วตอนไหนยังไงอะไรยังไงกันฮะ
สี่กูจะว่ากูมีลูกเจนี่กันจะมารับผิดชอบอยู่ที่กูถามว่า
อีสา
นี่
กูไปมีเพศสัมพันธ์กับมึงตั้งตอนไหนกันฮะ
เอากันเอาตอนรถแห่มาแรกเลย
โอ้บ้า บ้า
เฮ้ยตายแล้วลูกญาติพ่อบาดเนี่ย โอ้ยนายแง่ไหนจะมาหลานลูกญาติบาดลูก เดี๋ยวเอาแฝงไปก่อนโซ่เอาลูกกูไปนี่ ไป
มึงอยากเห็นอย่างลูกบักฮาเลยไหม
แล้วไป
ว่ามันเป็นญาติลบหูด้วย
บอก
นักบวช
บอกแล้วกันหนาแง่วไปเด็กหน่อยกันยา
กูร้องก็พอมึงสามแสนเปอร์เซ็นต์ ไม่ยินว่าเบล ลูกบักฮาต่อเลย
ยังไปหาให้เขามาเคลียร์กับเมียให้มันแล้วมันหมด
กูกูกูจะเอาตอนไหนกูถามมึงก็ได้ฮะ กูไม่ได้มึงก็ตอนไหน
เมื่อเอากูตอนเต้นรถแห่บักแรงค่ะ
รถแห่ อีห้ารถแห่แปดสิบห้าขั้นบุญขั้นไหนล่ะ
เมื่อเอากูแต่ขั้นแรกจนถึงขั้นที่แปดสิบห้าคน
อีสามึงโยกไปคนจะไปแดดได้ถอด
เนี่ย
กูไปเอามึงอยู่ใส่
ห้ามไปเต้นเป็นว่าเต้นรถแห่ปุ๊บมันกูปวดเงี้ยวกูจะเข้าห้องน้ำกูได้แยงมาเข้าห้องน้ำนี่ห้องน้ำตรงนี้
เออ
มันนี่จะไหนจะกันมีคนมาสุกหลังเข้าห้องน้ำแล้วก็ทำบอดีว่าไรฉันเปิดประตูห้องน้ำออกมึงยืนอยู่หน้าห้องน้ำมึงยืนอยู่หน้าห้องน้ำยังไงมันก็ต้องข่มขืนกูแท้ๆมึงนี่
กูปวดฉี่ กูก็ได้ไปเข้าห้องน้ำกูย่างเข้าไปกูได้ยินเสียงดังอ้อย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 
เออ
กูว่าเอ้าในห้องน้ำห้องนี้มันต้องมีผู้ใดมาผสมพันธุ์กันแท้ๆเลยกูได้เอาตีนยันประตูพึ่งเข้าไป
มาชม ไม่แค่ไหนบัด
เปิดออกมา
เห็นอย่าง
กูเห็นมึงเอามือค้ำฝาผนังจังซี่
เออกำลังมีแห้งเลยแท้เลย
แม่น แต่ว่าสองคนน่ะที่สี่ดากมึงอ่ะ
พูดไหนบัด
ย่างออกมา
ยังออกมาสวนมึงพร้อม
เมียไฟกับกำนันแพ้
เฮ้ย กูคือเอาของแห้งวะ กระแตแค่มึงอยู่ในห้องน้ำยังก็ต้องเป็นผัวกูแค่
มึงสิฟ้าป่าไปคนผัวมึง
ยังยังเรียกคนเป็นเมียให้
โอเคที่รัก
อย่าขืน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 
ที่รักเลย
มาจากไหนที่ลา
อีกสองหมื่นนัดได้ของเขาสิ่งเกิดขึ้นเขาเสียเธอเป็นหมอภาพให้จ้างสองแสนเป็นบอ
เป็นบ้าที่ไหนจะเป็นหมอแพ้เขาเป็นผู้หญิง
แล้วยังว่าจ้างสองแสนเล่นหมูซ่าเห็นกูไม่จะตายบ่
ให้เท่าไหร่ก่อน
สองแสน
อู้ไม่เอาหรอกสองแสนน่ะ มันน้อยเกินไป
เอา จะเอาเท่าไหร่
สองร้อยพอ
เฮ้ยเฮ้ย มันมีใบสีพร้อมเลยเว้ย
อยู่ในสองร้อย
ใบผูกแขน
ในสองร้อย
ใครบอดใคร
ในสองร้อยขอให้พ่อนกกระจอกเทศ
โอเคถ้าจะสั่นลงคิวงานไปให้กูเลย
ว่าต้องห่วงเดียวกันกับสับปะเลอเรียบร้อยแล้ว
สับเปลือแม่มึงถือว่าเป็นงานศพที่ฮา
ลูกสับปะเลอเขาเฮ็ดออกจะได้จัดงานยิ่งใหญ่
อ๋อโอเคแต่ว่าตอนนี้มึงพากูเนี่ยมาแตกโคกอยู่ข้างบ้านกูเนี่ยฮะ
อุ้ยเลิกบอกสมมติบ้างเดี๋ยวนี้เมย์มึงเบิดเอาอีบัวพันเมียมึงแม่ตอนนี้
โอ้ยเกิดมันยังบาด
ไม่เห็นดีเห็นงานมึงเสียเมียไม่ได้แล้ว
โอ้ยมามึงเอ้ย
น้องเป็นสาวชาวอีสานคนเหยียดยามว่าเป็นหมอลำคอยหวานคอยกลัวรู้มาว่าคำความนำลวงลำสมคำเขาลือ รักชอบมาแค่มองบ่เห็นคอยจะเป็นเช่นนางดอกดิน นำลมเมตตาสานมากลายถิ่นมันนกขมิ้นหากินไกลลังไกลจะมาดูถูกลูกเอาเหนียวเพียงหัวใจเดียวมากเดียวตลอดปีใครจะจองก็จองเจ้าของไม่มีรับรองว่าแสบอีหลีกินของฟรีเช้าเย็นรักกับน้องต้องมองคนขาวสาวหมอลำลวงใครไม่เป็นถ้าหากได้เด่นหรือมีชื่อเด่นอย่าลืมเพื่อนเล่นอีสานบ้านเฮาเฮาของเฮา ของเฮาเพราะบ้านเฮาในเวมานั่งอยู่เล่นแขกสวยดังเรา งามตลอดปีหนังผิวพอละพอพักสองฟ้าฟางสดใสบ่มีแปลกปลอม แปลกใจแปลกใจเหลือเกินวาสนาบังเอิญทำให้เราพบกัน วันนี้โชคดีล้นฟ้า ตาต่อตานิดเดียวรู้ทัน บอกว่ารักนั้นก็ทนไม่ไหวอยากเป็นโรคหัวใจกำลังเต่าแสกแสกโอ้ยสาวหมอลำขโมยรักที่ตายอยู่ที่ป่า น้องเป็นสาวชาวอีสานคนเหยียดยามมาเป็นหมอลำไม่หวานไม่กลัวรู้ตัวว่ากับ มองลำลวงลำสมคำกวี รักชมฟ้ายังมองบ่เห็นคอยจะเป็นเช่นนางดอกดิน ดับต้นเมตตาเกิดมาไกลปีมันนกขมิ้นหากินไกลละเลยจะมาดูถูกดูข้าวเหนียวเพียงวันเดียวบ้างเดียวตลอดปีใครจะจองก็จองเจ้าของไม่มีรับรองว่าแสบอีหลีกินของฟรีเช้าเย็น รักกับน้องต้องมองต้นตาสาวหมอลำลวงใครไม่เป็นถ้าหากได้ยินหรือมีชื่อเด่นอย่าลืมเพื่อนเล่นอีสานบ้านเฮานั่งมองเงา มองเงาก็บากนั่งในแววตาแดงผิวเล่นเอ็นแอบสวยดังเงางามตลอดเกี่ยงผิวพอละคอกาสองตาบางสดใสบ่มีไผปลอมแปลกใจแปลกใจเหลือเกินวาสนาบังเอิญทำให้เราพบกัน วันนี้โชคดีล้นฟ้า ตาต่อตานิดเดียวรู้ทัน บอกว่ารักนั้นก็ทนไม่ไหวเดี๋ยวเป็นโรคหัวใจกำลังเข้าเสกเสกหัวใจหมอลำสาวไม่รักที่ตายอยู่ริมทาง เห็นใจฉันบ้างวางใจสักวันขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหม ถ้าเธอยังยืนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปโลกมันไม่กลับมา โลกหน้าตาหรือปัญญากับตัว อ่อนหัวถึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันฟังขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมานับวันเดือนก็มา
เอาขอเสียงคนโสดหน่อย
เป็นอย่างที่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างที่มาป่ามาปล่อยให้น้องคอยจักไปได้สิว่าขันมังอายแล้วมาอยากพ่อหน้าหัวมันจะถูกและต้องมาดูถูกแล้วผู้เดียวแรงเศร้า รักหัวเขาแสนเศร้า ดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมว สิ้นวี่แววปายาไม่หาทาง ดึกดื่นฉันนอนซบเศร้าป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูกรู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความขัดถูกนั้นมันยังฝังใจ มาพอให้ดีใจน้ำแน่มาพอให้ดีใจน้ำแน่กายมาเวพอได้น้องเป็นเรื่องเมื่อนาไหนดีน้องผู้นี้ยังอยู่บนทันตายก็มีสิทธิ์หลายเลือกมองกันบาง มันวางนั้นมีบางไม่ที ให้ฉันมีสิทธิ์บางเป็นไร ถึงเป็นร้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์นั้นยอมรวมตัวใครว่าชัวรักผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานอยู่กันนานเมียน้อยก็ยังคอย หัวใจวุ่นละยามนอนว่าเวหัวใจวุ่นละยามนอนว่าเวผมเสียใจอู้วันเงินบางสิ่งที่บางบ่นอได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเรา ตอนรอผัวเขา มันแสน กลม เอาลูกบอลเด้อแม่เด้อ ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำนั้นหล่อดี อยู่หน้าเวทีมาดีและหุ่นแมนไปเที่ยวด้วยกันหรือว่ามากับแฟนให้คนของแฟนหรือยังบ่ฟังลำผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำนั้นถูกใจ จ้องตาที่ไรหัวใจเป็นตูมตามนางเอกคนนี้เป็นที่คนฟังลำอยากขอไปนำเลิกลำสีได้บ่ คนหล่อเอาคนหล่อไปนำสิได้บ่นอผู้บ่าวรูปหล่อฮักบ่นอหมอลำขอแน่จะคำอายเสื้อดำคนดีรักอายคนดีทั้งสี่ห้องหัวใจ รับเป็นลูกไผไปอยู่เฮือนจักคนรับเป็นลูกไผไปอยู่เฮือนจักคนผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไอ้ว่าไง ถูกอกถูกใจรักไหมพอหน้ามนหมอลำใจดีไม่มีเรื่องเล่ห์กลอยากคนกับคนจนกระจิตใจ ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ต้องกลัวรับรองว่าชัวร์มันคงตลอดไป รับจนแผ่นฟ้าสุดสิ้นดินสลายขออยู่เคียงกายกับเจ้าบ่าวฟังลำ คนหล่อคนหล่อไปนำสิได้บ่นอผู้บ่าวรูปหล่อฮักบ่นอหมอลำขอแน่จะทำอายเสื้อดำคนดีรักอายเต็ม สี่ห้องหัวใจ นับเป็นลูกไผ่ไปอยู่เงินจากคนนับเป็นลูกไผ่ไปอยู่เงินจากคนผู้เบาฟังลำเสื้อดำไอ้บ่อายตกลงปรงใจรักไหมพอหน้ามนหมอลำจีเนียนี่เมียลมเล่มนรักไปสักคนจนประจิตใจ ผู้เบาฟังลำเสื้อดำไม่ต้องกลัวรับรองว่าชัวร์มันคงตลอดไป ตราบจนแผ่นฟ้าสูญสิ้นดินสลายขออยู่แค่กายกับเจ้าบ่าวฟังลำขออยู่แค่กายกับเจ้า บ่าวฟังลำ แม่อยากกอดลูกสะใภ้ใจใหญ่ๆไว้เด้อคำ